เครื่องบิน MiG-23 หรือชื่อรหัส Flogger เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบยุคสงครามเย็นที่ถือเป็นความพยายามของสหภาพโซเวียตในการก้าวผ่านขีดจำกัดของ MiG-21 การพัฒนาเริ่มต้นในต้นทศวรรษ 1960 เมื่อคณะออกแบบ Mikoyan-Gurevich ได้รับโจทย์ให้สร้างเครื่องบินที่ดีขึ้นทั้งในด้านระยะปฏิบัติการ ความสามารถในการตรวจจับศัตรูและการติดอาวุธที่หลากหลายกว่าสหายรุ่นก่อน ความคิดสร้างสรรค์สำคัญของโครงการนี้คือการติดตั้งปีกแบบ ปีกพลิกได้ Variable Geometry Wing ที่สามารถปรับองศาปีกตามสถานการณ์การบิน ทำให้สามารถบินช้าเพื่อการขึ้นลงจากรันเวย์สั้น และในขณะเดียวกันก็สามารถกางปีกเพื่อบินเร็วเมื่อเข้าสู่ปฏิบัติการทางอากาศ MiG-23 เวอร์ชันแรกถูกทดสอบบินครั้งแรกในปี 1967 แล้วเข้าสู่การผลิตไม่กี่ปีต่อมา ด้วยเป้าหมายให้เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศโซเวียต รุ่นต่างๆถูกผลิตขึ้นจำนวนมากรวมถึงการปรับปรุงในด้านอาวุธระบบวิทยุอากาศและอากาศพลศาสตร์รุ่นที่เป็นที่รู้จักดีอย่าง MiG-23 ML ได้รับการปรับปรุงให้มีระบบควบคุมการบินและอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นเพื่อลดอาการควบคุมยากเมื่ออยู่ที่มุมปีกบางช่วง นับเป็นการพัฒนาที่สำคัญต่อชีวิตปฏิบัติการของเครื่องบินในสนามรบ ในแง่สมรรถนะ MiG-23 สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงราวแมค 2.3 ถึง 2.4 ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถปฏิบัติการที่ความสูงเฉียด 18,000 ถึง 20,000 เมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและเงื่อนไขทางการบิน รุ่นติดอาวุธจะติดปืนกลคู่ขนาด 23 มิลลิเมตร GSH 23L พร้อมเครื่องยิงจรวดและจรวดอากาศสู่พื้น อากาศสู่พื้น Air to Air Air to Ground ที่หลากหลายเช่น R23 R24 R60 เป็นต้นเครื่องยนต์รุ่นทูมานสกี้ R29 เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักที่ให้แรงขับที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติการที่ความเร็วสูง MiG-23 ถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ ตั้งแต่ยุโรปตะวันออก เอเชียตะวันออกกลางแอฟริกาประเทศเช่นซีเรีย อิรัก ลิเบีย อินเดีย และอีกหลายชาติต่างนำ MiG-23 ไปใช้ในกองทัพอากาศของตนเองความนิยมของ MiG-23 ส่วนหนึ่งมาจากความสามารถรอบด้าน ทั้งในบทบาทขับไล่ศัตรูทางอากาศ และโจมตีพื้นดินแม้จะไม่โดดเด่นในทุกด้านแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ในหลายสถานการณ์ แม้จะมีจุดเด่นมากมาย MiG-23 ก็เผชิญปัญหาไม่ใช่น้อยความไม่เสถียรในมุมปีกกลางบางช่วงทำให้นักบินต้องระวังอย่างมากในขณะที่กำลังเปลี่ยนองศาปีก นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงถือว่าสูง เครื่องยนต์บางรุ่นก็มีประวัติความร้อนสูงหรือชำรุดบ่อยครั้ง การมองเห็นด้านหลังและด้านข้างก็ถูกจำกัด ทำให้ในบางสถานการณ์นักบินอาจถูกจับได้โดยศัตรูที่ไม่ถูกคาดการณ์ แม้จะมีการติดตั้งกล้องส่องหลังหรือเปริสโคปบางรุ่นเพื่อเพิ่มมุมมอง ในสนามรบจริง MiG-23 ได้ใช้งานในหลายสมรภูมิเช่นในอัฟกานิสถานถูกนำไปใช้โดยกองทัพโซเวียตเพื่อโจมตีฐานฝ่ายต่อต้าน และในสงครามตะวันออกกลางหลายครั้ง เมื่อเทียบกับเครื่องบินตะวันตกเช่น F-4 F-14 หรือ F-15 MiG-23 มักอยู่ในจุดด้อยในเรื่องอักภาพทางอากาศ เนื่องจากระบบอาวุธและเรดาร์ของฝ่ายตะวันตกมักเหนือกว่าในบางช่วงเวลาการปฏิบัติการ แม้จะถูกปลดประจำการจากกองทัพรัสเซียแล้ว ในราวทศวรรษ 1990 แต่บางประเทศยังคงใช้งาน MiG-23 อยู่ในปัจจุบันแม้ว่าจะเป็นจำนวนน้อยและในบทบาทจำกัด เนื่องจากความทันสมัยของอากาศยานรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่ นอกจากนี้ยังมีความพยายามจากบางหน่วยงานหรือบริษัทเอกชนที่จะฟื้นฟูเครื่อง MiG-23 ที่ถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์หรือโกดัง ให้กลับมาบินได้อีกครั้งเพื่อนำไปแสดงในงานโชว์ทางอากาศ แอร์โชว์ ความพยายามเหล่านี้ต้องเผชิญกับอุปสรรคทางวิศวกรรม ความเหมาะสมของชิ้นส่วนและมาตรฐานความปลอดภัย เมื่อกล่าวถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์ MiG-23 ถือเป็นจุดเปลี่ยนนะคะองค์การออกแบบเครื่องบินรบยุคโซเวียต มันเป็นเครื่องบินรบที่สะท้อนแนวคิดขององค์การประนีประนอมระหว่างความเร็ว การปฏิบัติการจริงและความสามารถรอบด้านแม้จะไม่ประสบความสำเร็จในทุกแง่มุม แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญในวิศวกรรมการบิน การพัฒนาระบบควบคุมการบิน การออกแบบอากาศพลศาสตร์และยุทธวิธีทางอากาศในยุคสงครามเย็น สำหรับบทความ YouTube คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องที่ดึงดูด เช่น คุณเคยสงสัยไหมว่าเครื่องบินรบแบบใดที่มีปีกปรับองศาได้ จากนั้นพาเข้าสู่ประวัติเบื้องต้น การออกแบบที่โดดเด่นจุดอ่อนในการใช้งานการใช้งานจริง และสถานะปัจจุบันปิดท้ายด้วยบทวิเคราะห์ว่าทำไม MiG-23 ถึงกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน แต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับการสรรเสริญในบางด้าน